สวัสดีเจ้า จะมาเล่าเรื่องทริปที่มานั่งเรือ เป็นเรือดำน้ำเรือประมงอย่างสักอย่างเนี่ยค่ะ ผลก็คือเมาเรือขนาดกินยาแก้เมาแล้วนะ แล้วก็เหม็นน้ำมันเรือ โอ้โหถ้ามาได้ยาดมนี่ตาย พูดคำเดียวว่าตาย ตายเลยถ้ามาได้ยาดมอะ ทรมานมากเลยค่ะ แบบบอกเลยนะ ถ้าใครจะลงเรือ อย่าลืม กินยาแก้เมา แล้วพกยาดมค่ะ สองอย่างนี่ต้องเตรียมไว้เลยจัดเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลย เพราะว่าตอนนี้ทั้งเจ็ตแลกทั้งเมาเรือ คนนู้นสนุก คนนู้น ม่วน แล้วคนบอกว่า เมาเรือ โอ้โห ทรมานมาก อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเลย เดินว่าที่บอกอะ ขึ้นรถลงเรือ ไปเหนือล่องใต้ ต้องมียาดมค่ะ
รักคุณเขาแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้จริงจัง คุณรักใครหรือยัง ฉันใด หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจเข้าสักวัน รักคุณเขาแล้วเต็มสวง แล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกันดีไหม ก็ที่ผมยังรักคุณ ก็คุณรักบ้างเป็นไร